สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องชลักพหลงรอเก้านะคะ เป็นอีกช่องนึงของเรา วันนี้เราจะพาดูสวนฝรั่งของเรานะคะ เรามีอีกช่องนึงแล้วก็ทำเนื้อหาคล้ายๆกันนี่แหละ แต่เวลาถ้าเกิดโทรศัพท์เรามีปัญหาอะไรอ่ะ เราจะได้ลงอีกช่องนึงได้นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะพาดูฝรั่ง จะให้ดูมุมสูงๆนะ ช้าๆนะคะ มันจะสวยงามมากเลยอ่ะ ดูได้ เห็นไหมคะ สวย ไป จะพาไปดู ถ้ายอดมันยาวเราก็มาตัดออก สอยยอดออก ให้มันแตกตาให้เยอะกว่าเดิม สอยออก แตกตาออกมามันก็จะมีลูกเยอะกว่าเดิม แล้วก็ห่อไปเรื่อย เก็บไปเรื่อย ขายไปเรื่อย ถ้าเกิดเราขายทุกวันมันก็จะได้เยอะเหมือนกันแหละ นี่มันยังไม่ได้ขายทุกวันไง ดูดูดู ฝรั่งของเรา จะพาไปดูส่วนถั่ว อันนี้ห่อเสร็จแล้ว ถั่วของเรา เมื่อไหร่จะได้เก็บเนี้ย ฝรั่งพวกนี้ก็ดีเดี๋ยวสามแถวที่เรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดห่อ โอ้ ลูกนั้นโตซะละไปทิ้ง ดูนะคะ ดูลูกมัน ดกมาก ดูนะคะ ดกจริงๆต้องเพิ่มปุ๋ยเข้าไป เราต้องเพิ่มปุ๋ยเข้าไป มันดกซะเหลือเกิน เราก็มาเก็บรายละเอียดเนี่ย ก็ไม่ให้มันข้ามฝั่งไงมันจะ ฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรลำบากอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ฉีดเลยหรอกแต่เราเวลาเราเดินนะเราจะเดินลำบาก นะคะ น่าจะไม่เกินอีก สองวัน ได้เก็บ นะคะดก สุดยอดดกมากค่ะดกมาก ประทับใจมากสาธุขอให้ได้ราคาดีๆด้วยเถิดเห็นไหมคะลูกมัน ดกมาก เห็นไหมเอ่ย ดกจริงๆนะคะอันนี้อายุประมาณสี่สิบห้าวันก็ได้เก็บ ประทับใจทั้งฝรั่งทั้งดาวเรืองทั้งเผือกทั้งถั่วนะคะปีนี้ หยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ นี่เลยดูได้เลยนะคะดูฝักมัน ไม่มีแมลงนะคะเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหเป็นสิบฝักเลยเห็นไหมเขียว ถ้าเกิดมันพอปุ๋ยอ่ะมันจะเขียวมันจะงามมากเลยนะถั่วเนี่ย มันจะงามมาก สุดยอดนะคะ ประทับใจไม่ว่าจะเป็นฝรั่งของเราก็ประทับใจนะคะ ปีนี้ขอให้เป็นปีที่เราเฮงๆทำอะไรหยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทอง อันนี้ก็แต่งกิ่งไป ถ้าเกิดทำสาวมันต้องต่ำกว่านี้ ทำสาวก็ว่าได้เลย แต่เราทำสูงสูงไปหน่อย คือให้มันแตกเร็วกว่าทุกครั้ง ถ้าเกิดเราทำสูงมันจะมันจะแตกแบบนี้เลย เห็นไหมคะเนี่ยมันมันจะออกมาเป็นลูกแบบนี้เลย เริ่มแล้วอันนี้ยังไม่ถึงเดือนเลย ยังไม่ถึงเดือน ใกล้ๆเดือนแล้วแต่มันก็ออกดอกละ นี่อีกส่วนนึงของเรานะคะเราพาดู ประทับใจมากเลยปีนี้ เราไม่ใส่ปุ๋ยนะคะช่วงที่มันออกดอกเนี่ยให้มันกินกับเผือกนี้ไป เราปลูกเผือกใส่ไปด้วยไงอันนี้เราเสริมเป็นเม็ดห้าสิบไปหมดเลย เห็นไหมคะเนี่ย ต้นอย่างเงี้ยเราต้องใส่อยู่แบบเนี้ยต้นเล็กๆเนี้ยเราใส่ แต่ต้นไหนเป็นมันที่ออกดอกแล้วอะดอกบานแล้วเราจะไม่ใส่ ให้มันกินไปกับเผือกเผือกนี่แหละ เพราะว่าเผือกเนี่ยเราใส่เผือกไงแล้วก็หว่าน ดูแล้วรากมันก็คงจะถึงกันอยู่ เราก็ต้องออกมาซอยพยายามมาซอยออก ให้มันแตกเยอะกว่าเดิมนะคะแล้วมันก็จะแตกออกมาแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยเห็นไหม ถ้าดอกตูม ใส่ได้ปุ๋ยอะเนี่ยดอกบาน เราจะใส่ให้มันกินกับเผือกเนี่ยเราจะ เราจะไม่ใส่ต้นโดยตรง หลายรอบแล้วใส่ร่วงหมด ทดลองแล้ว เก็บรายละเอียดห่อต้นละลูกสองลูกนะคะ กี่ลูกมันก็เป็นฝรั่งเหมือนกันเราต้องห่อไว้ จะได้ ขายมาก็เป็นเงินหมด เก็บรายละเอียดต้นละลูกสองลูกเนี่ยเวลาเราทำทำตัดยอดมันเนี่ยมันจะแตกมาเยอะกว่าเดิมนะคะแล้วมันก็จะแตกมาแบบนี้แล้วก็จะได้ห่อ เนี่ยแบบนี้ ดูได้นะคะ ประสบความสำเร็จ จากการทำอะไรมาทุกอย่างแล้ว ยังไม่เท่าสำเร็จเท่าปลูกฝรั่งนะคะ รู้สึกว่าเราทำได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ อันนี้มันโดนน้ำท่วมไปมันเพิ่งเพิ่งโตปีนี้ปีที่แล้วมันน้ำท่วมไง เราก็เลยตัดออกให้มันเหลือแบบแต่ตอมันอะไรเงี้ยประมาณสักศอกหนึ่งเหลือศอกหนึ่งแล้วค่ะนี้ มันได้หนึ่งปีกับกับเดือนนี้ น่าจะ โอ้ใช่กันยาเดือนนี้แหละที่เราปลูก แล้วตุลา รู้สึกว่าน้ำมันท่วมปลูกยังไม่ถึงสองเดือนเลยน้ำท่วมปีที่แล้ว มันเพิ่งโตปีนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเผือกนะคะ เราจะปลูกแบบพืชไร่ส่วนผสม ดูได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยที่เนี่ยเนี่ยที่มันประมาณ สามไร่สองงาน เนี่ยเวลาเราตัดยอดไปแล้วนะเห็นไหมคะทุกคนสังเกตมันจะขึ้นแบบแบบนี้แบบนี้ นี่ จะออกเยอะมากเลยเนี่ยแล้วก็เตรียมห่อพวกเนี้ย ถ้าออกเยอะเยอะขนาดเนี้ยเราสามารถเลือกลูกที่สวยๆห่อ ได้เลย นะคะ อันไหนที่มันสุกเราก็ขายก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็มาเก็บรายละเอียดเออต้นไหนสุกเราก็ขายไปแล้วห่อไปเรื่อย แต่งกิ่งไปเรื่อยถ้าเกิดตัดยอดแต่งกิ่งอะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างมาเยอะกว่าเดิมนะคะเนี่ยสังเกตได้ สังเกตดูนะคะเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ตัดยอด เนี่ยแบบเนี้ย สวยงามมาก ประสบความสำเร็จ มากเลยทีเดียว เผือกหรือยังไม่ได้ฉีดยาสักรอบเลย น่าจะตรงนี้น่าจะ เกือบสามเดือนได้แล้ว แล้วปลูกหลายที่ไงเราฉีดยาไม่พร้อมกัน ถ้าเกิดเราไม่มี แมลงหรือว่าหนอนอะไรเงี้ยเราจะไม่ฉีดเลย เราจะใช้เป็นน้ำส้มควันไม้แบบเนี้ยน้ำส้มควันไม้ที่ได้จากการเผาถ่านควันไม้นะคะเนี่ยแบบเนี้ย เราจะ เห็นตัวแมลงหรือว่าหนอนอะไรเงี้ยเราถึงค่อยฉีดนะคะ แล้วไอ้วัชพืชเนี่ยเราใช้วิธีเป็นเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ จ้างคนมาดายหญ้าอะไรเอาเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ นานๆทีครึ่งปีหรือว่า อู้เป็นครึ่งปีนั่นแหละเราถึงจะได้ฉีดยาฆ่าฆ่าหญ้าทีนึงเราจะไม่เน้นนะคะเราจะถากถางเอาแล้วก็ดายหญ้าเอาอะไรเงี้ย เห็นไหมคะดอกมันจะเยอะมากรอบหน้านี่บาน ขอสักแสนลูกด้วยเถอะ ถ้าแสนลูกก็ใช้ทุนไปประมาณสัก โอ้ หลายหมื่นอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราจ้างคนงานติดถุงกระดาษไง แล้วก็อุปกรณ์คือเป็นกระดาษเป็นหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราจะไปใช้ถุงแบบ ที่เป็น ถุงสำเร็จที่เราเอามาเก็บห่อรอบสองอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไงเราต้องถุงที่เราเราใช้เนี่ยเราต้องเอาให้คนเราต้องใช้เป็นกระดาษห่อให้ลูกค้าไปเลยเราไม่สามารถเก็บมาใช้อีกได้นะคะ เห็นไหมคะดอก เนี่ยถุงแบบเนี้ยเราต้อง เพราะเวลาเราขายไปอะ เราต้องห่อลูกมันไปด้วยไงเราไม่สามารถเก็บมาใช้อีก ถ้าเราจะไปซื้อถุงแบบที่เขาบอก มันก็คงจะใช้ต้นทุนเยอะเราไม่สามารถเอาห่อให้ลูกค้าไปได้ โอ้ยเราไม่ได้เก็บรายละเอียด เก็บไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยตัดไปเรื่อยแต่งกิ่ง <laughs> นะคะ ประทับใจในการทำของสวนเรา สอยออกสอยยอดออก มันยาวก็สอยออกมันก็จะแตกออกมาแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม ที่แรกเราสอยตรงนี้เห็นไหมเอ่ยนี่แล้วมันก็จะแตกเป็นสองกิ่งจากตรงนี้อีกสองกิ่งตรงนี้เป็นสองกิ่ง ลูกมันเอาไว้กิ่งแล้วลูกแล้วลูกพอนะคะไม่ต้องเอาไว้เยอะถ้าเอาไว้เยอะมันลูกจะไม่โต ถ้าปุ๋ยไม่ถึงจริงอ่ะมันจะไม่โตนะคะ สามารถใส่เป็นขี้ไก่อัดเม็ด ผสมกับ เคมีได้ นะคะ รสชาติกรอบหวานเหมือนกัน เก็บรายละเอียดห่อห่อไปเรื่อยๆ สวยค่ะสวยงามมาก พรุ่งนี้น่าจะจิบได้ละมั้งเนี่ย แต่จะไม่ได้เยอะ เท่าไหร่ จะใส่ปุ๋ยด้วย น่าจะทันกินเจพอดี กินเจน่าจะทัน เพราะว่าอันนี้มันจะเว้นวันเก็บไง สุดยอดนะคะดูดูฝักได้นะคะ นี่ อันนี้ถั่วนะคะในปั๊ม เนี่ยตรงที่เราปลูกเนี่ยมันจะปลูกในป่าฝรั่งนี่ไงดูดูนะคะอันนี้จะเป็นฝรั่งของเรา เป็นฝรั่งนะคะ เดี๋ยวดูจะซูมให้ดู มันจะงามมาก งามจริงๆ เราก็เก็บรายละเอียดห่อไปเกือบเสร็จแล้วอีกสามร่องก็เสร็จ ประทับใจ การทำของเรานะคะไร่ของเรานะคะ นี่ เราทำกันอยู่สองคนแล้วก็จ้างคนงาน แต่ไม่ได้จ้างบ่อยคือช่วงไหนที่เราเอาไม่ทันก็คือจ้างคนงาน ถ้าเกิดช่วงไหนเรา ทำไวเราก็ไม่จ้างนะคะเราทำเองกัน นะคะ แต่ส่วนมากเราจะเป็นคนควบคุมการทำ เยอะกว่า <laughs> ทุกคนนะคะเพราะเราเป็นคนดูแล ดูแลว่าเออเราทำแบบไหนจะได้ขาย ออกมาแบบไหนแบบไหนต้องใส่ปุ๋ยยังไงต้องทำยังไงมั่งอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนทำแต่วัชพืชเนี่ยแฟนเราเป็นคนตัดนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเราตัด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  แล้วก็ช่วยกันเก็บอันตัวเนี้ยขึ้นนะคะ เม็ดมันสองกิโลเลยนะเนี่ยรอบเนี้ย ถั่ว ไม่รู้ว่าจะได้ราคาไม่ได้ราคาแต่เราก็อยากปลูกไงเราอยากจะปลูกหลายๆอย่าง ก็เหมือน ปลูกหลายๆอย่าง อย่างละร้อยอย่างละสองร้อยอย่างละห้าร้อยอะไรเงี้ยปลูกเยอะก็ได้เยอะปลูกน้อยก็ได้น้อยอะไรเงี้ยปลูกหลายๆอย่าง นะคะ พรุ่งนี้น่าจะได้เก็บ ไปตลาดนัดแล้วเนี่ยมันไม่เยอะไง มันยังไม่เยอะก็ ไปตลาดนัดก่อนอะไรเงี้ย นี่ ดูฝักได้นะคะสวย แล้วก็ดกจริงๆค่ะดกดกดกมากดูนะคะนี่ ฝรั่งก็ดก เผือกก็งาม จะมีดาวเรืองอยู่ฝั่งนู้นเราประทับใจมากนะคะ ประทับใจแบบ สุดๆนะคะ หยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทอง ประทับใจมากที่เราทำนะคะ ทุกอย่างออกมาเป๊ะมากนะคะ อือหือ สุดยอด ก็ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่องฉันรักพ่อหลงร้อยเก้าเป็นอีกช่องหนึ่งของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ